ละครชีวิตรักเรื่องสาวใช้อินเตอร์ตอนที่ เก้า เมื่อคืนนี้ธาดากลับบ้านดึก เขาก็เลยยังไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นที่บ้าน ถึงแม้ว่าตัวของเขาจะอยู่ที่นี่ แต่หัวใจของชายหนุ่มนั้นกลับอยู่ที่พนิดาเพียงคนเดียว วันนี้เขาได้สัญญากับเธอว่าจะพาพนิดาไปซื้อสร้อยทองเส้นเล็กๆ เอาไว้ใส่เล่น เมื่อคืนพี่คงกลับบ้านดึกละสิ เลยไม่รู้ว่าเมียของพี่กลับมาแล้ว อะไรนะ เมียของพี่งั้นเหรอ นี่เธอหมายถึงอะไรนิชา พี่ไม่เข้าใจและก็งงไปหมดแล้ว ตั้งแต่วันดีทิ้งพี่กับลูกไป พี่ก็ไม่เคยไปยุ่งกับผู้หญิงคนไหนเลยนะ ก็พี่วันดีนั่นแหละที่กลับมา เมื่อคืนเธอนอนที่นี่ด้วย ไม่เอาหน่านิชา อย่าล้อพี่เล่นแบบนี้สิ วันดีเนี่ยนะจะกลับมา ผู้หญิงใจดำแบบนี้ขนาดลูกเล็กๆยังทิ้งไปได้ วันนี้จะกลับมาทำไมกัน พี่ไม่เชื่อหรอกนะ ไม่เชื่อก็ตามใจ ฉันบอกให้พี่รู้ตัวไว้ก่อนก็แค่นั้น อาจเป็นเพราะธาดายังไม่ได้เจอหน้าวันดีจริงๆ เขาก็เลยยังไม่อยากจะเชื่อเรื่องนี้สักเท่าไหร่ ชายหนุ่มทั้งโกรธและเกลียดวันดี เธอทิ้งลูกไปตั้งแต่ยังแบเบาะ และเขาเองก็ไม่คิดว่าวันดีจะกลับมา เช้านี้หนูได้เจอตาธาดาหรือยังล่ะ เมื่อคืนน่าจะคลุกอยู่ที่บ้านแฟนจนดึก กับผู้หญิงคนใหม่คนนี้ดูท่าทางตาธาดาจะรักมาก หนูไม่ว่าอะไรหรอกค่ะคุณแม่ รักได้ก็เลิกได้นะคะ หนูคงจะคิดว่าอะไรอะไรมันง่ายเหมือนที่หนูเคยทำละสิ เอาล่ะ เรื่องนี้แม่จะไม่ขอยุ่งนะ แล้วแต่การตัดสินใจของธาดากับหนูก็แล้วกัน ส่วนใหญ่ชมพู่ก็เห็นเห็นกันอยู่แล้ว ว่าแกดีใจมากเมื่อได้แม่กลับคืนมา เรื่องในอดีตที่ผ่านมาแม่ก็ไม่ได้ติดใจอะไรหรอกนะ หนูรู้ว่าตอนนั้นหนูทำผิดค่ะ หนูอาจจะเห็นผู้ชายคนอื่นดีกว่าธาดาและลูก แต่ตอนนี้หนูคิดได้แล้วนะคะ ทางด้านก่อย่าเองก็ดีใจไปกับคุณหนูชมพู่ เมื่อวันดีกลับมา ชมพู่ก็เอาแต่ยิ้มหน้าบาน แต่กอย่าก็พอจะรู้แล้วว่า ตอนนี้ธาดาจะต้องเกิดปัญหาแน่นอน ไหนจะเมียเก่าซึ่งยังไม่ได้หย่า และแฟนใหม่ที่ธาดารักเธอมาก หนูเคยบอกพ่อแล้วนะคะ ว่าแม่วันดีจะต้องกลับมาหาหนูในสักวันหนึ่ง พี่กอย่าดีใจด้วยนะคะ จากนี้ไปคุณหนูก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับคุณแม่สักที สมน้ำหน้าแฟนใหม่ของคุณพ่อนะคะ ตอนนี้แม่ของหนูกลับมาแล้ว เธอไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้น จากพฤติกรรมที่เธอแสดงออกกับคุณหนูชมพู่ พี่ก็ว่าเธอไม่เหมาะจะเป็นแม่ของคุณหนูหรอกนะคะ มาเจอกันวันแรกก็พูดจาไม่ดีกับคุณหนูเลย เป็นแบบนี้แล้วเธอจะมาดูแลคุณหนูชมพู่ของพี่กอย่าได้ยังไงล่ะคะ หนูก็ว่าแบบนั้นละค่ะ แถมคุณพ่อยังดูหลงเธอมากด้วย ไม่เป็นไรแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่วันดีของคุณหนูกลับมาแล้ว พี่ขอให้ได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเร็วๆนะคะ กอย่าทำได้เพียงแค่ภาวนา ขอให้เรื่องราวทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดี เธอสงสารชมพู่ เด็กน้อยผู้โหยหาความรักจากแม่มาตลอด เป็นยังไงบ้างจ๊ะลูก เมื่อคืนหลับฝันดีไหม หลับฝันดีแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีแม่มาอยู่กับหนูแล้ว แม่รักแล้วก็คิดถึงลูกมาก ก็เลยต้องกลับมาจ้ะ คุณแม่เจอคุณพ่อหรือยังคะ คุณพ่อต้องดีใจแน่เลย ยังเลยจ้ะ แต่แม่ก็หวังว่าพ่อจะดีใจนะจ๊ะชมพู่ แต่ทำยังไงดีคะ ตอนนี้คุณพ่อมีแฟนใหม่ไปแล้ว นั่นน่ะสิ เรื่องนี้แม่ก็หนักใจอยู่ หนูต้องช่วยพูดกับพ่อให้แม่ด้วยนะ เรื่องแค่นี้เองได้อยู่แล้วค่ะ หนูจะเชียร์แม่ให้เต็มที่เลย ว่าแต่ผู้หญิงคนใหม่ของพ่อ เธอสวยสู้แม่ได้หรือเปล่าล่ะจ๊ะชมพู่ หนูเคยเจอเธอไหม แล้วผู้หญิงคนนั้นเขาทำดีกับหนูบ้างหรือเปล่า หรือว่าเขาชอบกลั่นแกล้งหนูกันล่ะ ธาดาเดินดูรอบบ้าน ชายหนุ่มอยากจะรู้ว่าที่นิชาพูดมานั้นเป็นความจริงหรือเปล่า และแล้วเขาก็ได้พบคำตอบที่แสนจะเจ็บปวดใจ วันดีได้กลับมาแล้วจริงๆ และตอนนี้สองคนแม่ลูกก็กำลังพูดคุยกันอย่างถูกคอ ตอนนี้ธาดาไม่ได้หลงเหลือความรักให้กับวันดีอีกแล้ว เพราะสิ่งที่วันดีได้ทำในอดีตนั้น มันทำให้ชายหนุ่มรู้สึกเจ็บปวดใจมากที่สุด ธาดานั่งลงข้างวันดีอย่างเงียบเชียบ ชายหนุ่มมีสีหน้าที่เคร่งขรึม และไม่แม้แต่จะชายตามองภรรยาของเขา ชายหนุ่มบอกกับชมพู่ว่าให้ไปเล่นที่อื่นก่อน เพราะพ่อกับแม่มีเรื่องสำคัญจะต้องคุยกัน หลังจากที่ชมพู่เดินลับตาไปแล้ว ธาดาก็ได้เริ่มต่อว่าวันดีอย่างเสียหายหาย คุณจะกลับมาที่นี่ทำไมอีก ในเมื่อคุณทิ้งพวกเราไปเพื่อไปอยู่กับชายคนอื่น ก็ตอนนั้นฉันยังเด็กนี่นา ฉันยังอยากสนุกและไม่อยากเลี้ยงลูกอยู่บ้าน ช่างเป็นเหตุผลที่แสนดีที่คุณทิ้งผมกับลูกไปเลยนะ แต่เสียใจตอนนี้ผมมีคนอื่นแล้ว มีคนอื่นแล้วไง คุณยังไม่ได้หย่ากับฉันนะ ฉันมีสิทธิ์ในตัวคุณทุกอย่าง แล้วตอนนั้นทำไมคุณไม่หย่าก่อนที่จะทิ้งผมกับลูกไปล่ะ ปล่อยให้มันคาราคาซังทำไม ก็ถ้าตอนนั้นฉันบอกคุณว่าจะหย่าแล้วคุณจะยอมไหมล่ะธาดา เห็นไหมคุณต้องไม่ยอมแน่ ธาดารู้ว่าตอนนี้หากจะพูดกันไปก็คงจะเถียงกันไม่จบสิ้น เพราะคนอย่างวันดีไม่มีทางยอมรับผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ที่ตอนนี้เธอกลับมาหาเขาและลูก อาจจะเป็นเพราะว่าชีวิตของเธอตอนนี้มันเคว้งคว้างก็เท่านั้นเอง ไม่รู้ทำไมจู่ๆ ธาดาก็นึกถึงกอย่าขึ้นมา เวลาที่เขามีเรื่องรู้สึกไม่สบายใจ ทาดากลับอยากจะพูดคุยกับผู้หญิงคนนี้ ช่วยผมคิดหน่อยสิกอย่าว่าจะต้องทำยังไงกับเรื่องวุ่นๆพวกนี้ อยู่ๆเมียเก่าที่ไม่ได้รักแล้วก็กลับมา แถมผมยังมีแฟนใหม่แล้วด้วย ทำไมมันวุ่นวายแบบนี้นะ แล้วแบบนี้ผมจะไปบอกกับพนิดาว่ายังไง เธอคงไม่ยอมเข้าใจแน่ๆ ใจเย็นๆนะคะ คุณทาดา ฉันเชื่อว่าคุณพนิดาต้องเข้าใจค่ะ ถ้าหากว่าเธอรักคุณมากพอนะคะ คุณคิดแบบนั้นจริงๆหรือกอย่า ผมควรจะพูดเรื่องนี้ให้พนิดาฟังใช่ไหม แล้วถ้าเธอไม่เข้าใจผมล่ะ เธออาจจะทิ้งผมไปเลยก็ได้ ฉันบอกคุณแล้วยังไงคะ ถ้าคุณพนิดารักคุณมากพอ เธอจะต้องเข้าใจทุกอย่าง เมื่อทาดาพูดคุยกับกอย่าจนเขาสบายใจแล้ว ชายหนุ่มก็รีบบึงรถมาหาพนิดาที่บ้าน ทั้งสองคนสบตาซึ้งเมื่อได้พบเจอกัน โดยที่พนิดาหารู้ไม่ว่า ตอนนี้ทาดาไม่ได้โสดอีกต่อไปแล้ว คือผมมีเรื่องอยากจะบอกคุณ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าควรจะบอกคุณดีไหม มันสับสนไปหมดเลย คุณทาดามีเรื่องอะไรไม่สบายใจบอกฉันได้ทุกอย่างนะคะ ฉันรักคุณและสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปเลยค่ะ ถ้าคุณพูดแบบนี้ผมค่อยสบายใจหน่อย งั้นผมขอสารภาพกับคุณก็แล้วกัน คือว่าตอนนี้ภรรยาเก่าของผมได้กลับมาแล้ว เธอคือแม่ของชมพู่ ผมเองก็ไม่รู้จะทำยังไง พอเถอะค่ะ หยุดพูดได้แล้วฉันไม่อยากจะฟัง คุณกำลังจะบอกว่าเราต้องเลิกกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ เมื่อพนิดาได้ยินเรื่องที่ทาดาเล่าก็ทำให้เธอรู้สึกช็อก หญิงสาวนึกเกลียดวันดี หายไปตั้งนานแล้ว จู่ๆก็โผล่มาทำให้เธอเดือดร้อน